ตังจับปลาหน่อยเร็ว ไม่ชอบเหรอ เกมนี้ไม่ชอบใช่ไหม เกมนี้ชอบไหม เกมนี้ตังชอบไหม จับเร็ว ตังจับเร็ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยไปไหนจกจกไปไหน เร็วเร็วจกจกไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวเลย เร็วเร็ว อืม ไม่เอาเหรออืม ตัง ดูดิตัวอะไร ตัง จับเลย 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 นี่อยู่ไหนนะ เจอแล้ว อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยจับนกแล้ว เร็วเร็ว เร็ว อุ้ย อุ้ย เร็ว จับนกเร็ว ว้าเร็วเร็วเร็ว ตังจับนกให้หน่อย อย่าขี้เกียจนกมากินอะไร ตังจับนกให้หน่อย เร็วเร็วเร็ว เร็วเก่งเก่งเร็ว เก่งไหม ขี้เกียจซะงั้น จับนกให้หน่อยเร็ว ตังไม่จับนกเลย จับเลยจับเร็ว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  เออจับเลยลูก โอ้ ขี้เกียจซะงั้นนะลูก